โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับระบบตกปลาแบบลงลึกนะครับรวมถึงที่หลายๆคนมีปัญหากันด้วยก็คือการตกปลาอายุนะครับใครที่ยังตกไม่ได้นะคลิปนี้ผมก็จะพาไปตกด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะทุกคนวันนี้ผมมีกิจกรรมมาให้ทุกคนร่วมเล่นกันด้วยนะครับซึ่งจะแจกของรางวัลมูลค่ารวมกันมากกว่า สามพัน บาทเลยนะครับทุกคนกติกาการเล่นเนี่ยง่ายมากๆเลยนะทุกคนเพียงแค่ให้ทุกคนนะมาดูคลิปในช่องของผมนะครับแล้วในระหว่างที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยผมก็จะเอาโลโก้อันนี้แทรกเข้าไปในคลิปนะครับซึ่งผมจะไม่บอกนะว่าผมจะแทรกช่วงไหนบ้างแล้วถ้าเพื่อนๆดูคลิปอยู่แล้วเจอโลโก้นี้โผล่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็แคปภาพที่มีโลโก้นี้เก็บไว้นะครับจากนั้นนำภาพที่แคปไปโพสต์ใต้กิจกรรมในเพจ Richman Shop นะทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กิจกรรมไว้ให้ที่ด้านล่างนะจากนั้นก็กดไลค์กดแชร์เพจ Richman Shop และเปิดแบบสาธารณะด้วยและก็แท็กเพื่อนที่อยากพาร่วมแคมป์อย่างน้อยสองคนนะครับผมในข้างใต้คอมเมนต์นะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะถ้าเพื่อนๆโชคดีเนี่ยก็รอรับของรางวัลได้เลยนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การ craft เบ็ดกันก่อนเลยนะ ใน พี ซี ก็กดตัว โอ ขึ้นมานะครับ หรือถ้าเป็นในมือถือก็จะเป็นรูปค้อนนะ พอกดมาแล้วนะครับ ก็จะมีเบ็ดตกปลาให้ craft อยู่เนาะ ก็จะใช้ไม้ห้าร้อยแล้วก็แร่เหล็กอีกสี่ชิ้นนะครับผม แล้วก็ craft มาเก็บไว้ได้เลยนะ สักอันสองอันนะครับ ทีนี้ก็อย่าลืม craft เหยื่อกันด้วยนะครับ แต่ว่าเหยื่อในการตกปลาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับทุกคน เหยื่อแบบแรกก็คือเหยื่อปลากินไม่เลือกนะครับ แบบที่สองจะเป็นพวกปลากินเนื้อนะครับ แบบที่สามก็จะเอาไว้ตกปลาทั่วไป แล้วก็แบบที่สี่จะเอาไว้ตกปลาที่กินพืชนะครับผม เราอยากไปตกปลาประเภทไหนเราก็ craft เหยื่อประเภทนั้นไปนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลาอายุใช่ไหม ปลาอายุเนี่ยมันจะกินเหยื่อแบบปลากินไม่เลือกนะทุกคน ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะ craft เหยื่ออันนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปตกให้ทุกคนดูด้วยนะ พอเราได้เบ็ดกับเหยื่อมาแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าปลาประเภทไหนมันกินเหยื่อแบบไหนถูกไหม ก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่จุดสี่จุดตรงนี้นะครับ มุมขวาบนเนาะ จากนั้นเข้ามาที่หน้าที่นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกอาชีพนักตกปลานะครับ มันจะมีคู่มือการตกปลาอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เราก็กดเข้ามาได้เลยนะ ทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนอ่านคู่มือการตกปลานะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคู่มือการตกปลาตรงนี้เป็นเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถตกปลาได้ทุกชนิดในเกมนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ทางซ้ายมือกันก่อนก็คือพื้นที่การตกปลานะครับผม เราสามารถมาเลือกได้จากตรงนี้นะ ทางขวามือนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าแผนที่ไหน ตกได้ปลาอะไรบ้างก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยเนาะมันก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะทุกคนเห็นไหมแล้วถ้าเราอยากไปตกก็สามารถกดคำว่าไปพื้นที่ปลาตรงนี้ได้เลยนะมันก็จะวาร์ปไปแผนที่นั้นให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับทีนี้มาดูช่องตรงกลางนะครับอันนี้เนี่ยจะแบ่งปลาออกเป็นสองประเภทที่เรามีโอกาสเจอนะแบบแรกคือเราไปตกปลาแบบปกตินะครับก็คือตกตามแหล่งน้ำทั่วไปเลยที่มันขึ้นเป็นรูปปลาใน minimap นะครับก็จะมีโอกาสได้ปลาตามที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือไปตกปลาแบบเป็นฝูงปลาแบบเป็นฝูงคือยังไงก็คือในแม่น้ำเนี่ยมันจะมีน้ำวนสีขาวๆอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆไปตกปลาตรงนั้นก็จะมีโอกาสได้ปลาที่มันออกมาเป็นฝูงนะครับผมซึ่งก็จะเป็นประเภทตามด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เราก็สามารถกดดูข้อมูลของปลาแต่ละตัวได้นะทุกคนแต่ว่าดูจากตรงนี้เนี่ยจะยังดูแบบละเอียดไม่ได้นะครับมันบอกแค่ว่าเราได้รับจากไหนแล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรแค่นั้นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ละเอียดพอที่จะทำให้เรารู้นะว่าเราต้องไปหาปลาพวกนี้ได้จากตรงไหนนะครับทีนี้เรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะทุกคนก็คือแกลเลอรี่ของปลานะครับมันก็จะแบ่งประเภทปลาให้เราแบบชัดเจนเลยนะครับว่าปลาประเภททั่วไปก็คือสีขาวเนาะปลา unique ก็จะเป็นสีเขียวนะครับปลาระดับสูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สุดท้ายเป็น epic ก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับซึ่งปลาแต่ละตัวเราสามารถกดดูข้อมูลแบบละเอียดได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเต่าตัวเนี้ยเราสามารถหาได้จากไหนนะครับและก็มันมีคุณภาพอะไรบ้างและบอกด้วยว่ามันกินเหยื่อประเภทอะไรเนี่ยทุกคนซึ่งเต่าตัวเนี้ยมันกินเหยื่อแบบกินไม่เลือกนั่นเองนะครับนี่แหละครับถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้เป็นแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายไปหมดเลยนะครับแล้วทีนี้เรามาดูปลาตัวปัญหากันนะครับที่หลายๆคนตกไม่ได้นะก็คือปลาอายุนั่นเองถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันคือตัวไหนแล้วก็กดเรียงไปทีละตัวเลยครับทุกคนเนี่ยแล้วก็อ่านชื่อแบบนี้นะเรียงไปทีละตัวเลยนะครับเราก็จะเจอแล้วนะครับผมปลาอายุก็คือหน้าตาแบบนี้นี่เองนะครับจำหน้ามันไว้ดีๆเลยนะทีนี้เราก็มาอ่านดูนะว่าเราหาได้จากไหนก็คือเราสามารถหาได้จากป่าเรดวูดนะครับแล้วก็มันเป็นคุณภาพแบบ unique และที่สำคัญก็คือมันกินเหยื่อล่อแบบกินไม่เลือกนะครับทุกคนซึ่งที่ทุกคนมีปัญหากันเนี่ยเพราะว่าทุกคนไปอ่านจากสมุด quest ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆมาดูที่สมุด quest นะครับมันดันบอกว่าจับปลาอายุโดยใช้เหยื่อปลากินพืชและกินเนื้อที่ริมแม่น้ำป่าเรดวูดนะครับผมซึ่งทุกคนก็ใช้ตามนี้ถูกไหมครับแล้วพอเพื่อนๆใช้ตามนี้มันก็เลยตกไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปลาตัวเนี้ยมันกินเหยื่อแบบกินไม่เลือกนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้เราก็ยังสามารถดูข้อมูลของปลาตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับทั้งระดับ rare ระดับอะไรคือดูได้หมดอะเราขาดปลาตัวไหนที่ยังไม่ได้นะครับอยากได้ปลาตัวไหนก็สามารถมาดูจากตรงนี้ได้เลยนะและถ้าเพื่อนๆดูแบบนี้แล้วมันยากนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกจัดประเภทแบบใหม่ได้นะอันนี้คือจัดประเภทตามความหายากนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจัดตามสถานที่ก็เลือกสถานที่นะครับมันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยในป่าเรดวูดมันจะมีปลาพวกนี้ให้เราตกนะในเนินเขาชายก็จะเจอปลาพวกนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะเรียงประเภทให้เราแบบสวยงามเลยนะครับหรือจะดูแบบตามเลเวลตกปลาก็ได้นะครับนี่มันมีบอกด้วยว่าเลเวลตกปลาเราต้องเลเวลไหนถึงจะสามารถตกได้นะไม่ใช่ว่าเราอยากไปตกปลาซันมะแต่ใช้ เบ็ดเลเวลหนึ่งไปตกอะไรอย่างนี้มันก็ตกไม่ได้นะเราต้องอัพเลเวลไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็อัพเลเวลเบ็ดตกปลาให้มันถึงด้วยเราถึงจะสามารถตกได้นะเอออันนี้เราก็จำเป็นต้องดูด้วยเนาะในก้อนสุดท้ายก็คือดูตามประเภทเหยื่อล่อนะครับเราก็ดูได้เลยว่าปลาที่มันกินเหยื่อแบบกินเนื้อเนี่ยมีปลาตัวไหนบ้างนะครับปลาที่กินเหยื่อแบบทั่วไปก็จะเป็นพวกนี้นะครับส่วนปลาที่กินเหยื่อแบบกินไม่เลือกเนี่ยก็มีเยอะที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งรวมถึงปลาอายุเจ้าปัญหาของเราด้วยนะครับและสุดท้ายปลากินพืชเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือปลาเฉานั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูข้อมูลของปลาแต่ละตัวเนาะทีนี้อันสุดท้ายตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นการสอนตกปลาปกติเนาะซึ่งอันนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการตกอยู่ดีนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตกอันนี้ผมขอเสริมข้อมูลตรงนี้ให้ก่อนสักนิดนึงนะครับก็คือในทุกๆวันเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆไปตกปลาให้มันถึงขีดจำกัดนะในแต่ละวันเนี่ยเราไม่สามารถอัพอาชีพตกปลาได้ตามใจเรานะครับผมคือถ้าเราตกไปได้ถึงสักระยะหนึ่งเนี่ยค่าประสบการณ์มันก็จะเต็มนะเราก็จะไม่สามารถอัพเลเวลต่อได้อีกแล้วนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะตรงนี้นี่แหละที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปตกจนกว่ามันจะตันนะครับผมในทุกๆวันนะซึ่งถ้าเพื่อนๆตกให้เลเวลมันตันตั้งแต่วันแรกนะครับในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมก็จะอยู่ที่เลเวลแปดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยวันแรกผมไม่ได้ตกนะผมก็เลยอยู่แค่เลเวลเจ็ดเท่านั้นแต่ถ้าใครที่เก็บมาตั้งแต่แรกก็คือจะอยู่ที่เลเวลแปดนะครับผมส่วนในวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็คือจะอัพขึ้นถึงเลเวลเก้าได้แล้วนั่นเองนะครับใครที่พลาดเก็บเลเวลตรงนี้ไปตั้งแต่วันสองวันแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ให้มันครบทุกๆวันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเลเวลตกปลาของเพื่อนๆจะไปช้ามากๆเลยนะครับแล้วทีนี้ถามว่าการตกปลามันสำคัญยังไงทำไมเราต้องตกด้วยในเมื่ออัพเลเวลไปมันก็ไม่ได้เพิ่มสถานะให้ตัวละครเราอะไรเยอะแยะมากมายนะครับหลักๆเลยก็คือเราจะเอาปลามาปลดล็อกสูตรอาหารนั่นเองนะครับผมคือใครที่ชอบปลดล็อกสูตรอาหารนะก็จำเป็นต้องไปตกปลานะครับทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับปลาแทบจะทุกชนิดเลยต้องใช้สองตัวซ้ำกันนะจะสามารถปลดล็อกสูตรอาหารใหม่ได้หนึ่งเมนูนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าไม่ว่าปลามันจะหายากสักแค่ไหนเนี่ยอย่างน้อยๆเพื่อนๆก็ต้องไปหามาให้มันได้สองตัวเพื่อเอามาปลดล็อกสูตรอาหารนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องการปลดล็อกอะไรพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องตกนะเพราะว่าปลานอกจากเอามาทำอาหารแล้วผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะว่าเราสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับผมทีนี้พอเรามีความรู้เรื่องการตกปลามาพอสมควรแล้วเนี่ยเราก็จะมาตกปลากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาปลาอายุกันนะตอนนี้ก็ดูจากใน minimap นะครับตรงนี้เนี่ยมันมีรูปปลาโชว์ขึ้นอยู่เนาะเราก็สามารถตกปลาได้เลยถ้าเพื่อนๆถือเบ็ดอยู่ก็สามารถกดที่ไอคอนตกปลาได้เลยนะครับมันก็จะเข้ามาในโหมดตกปลาเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใกล้แหล่งน้ำแล้วมันยังไม่มีไอคอนตกปลาขึ้นให้แบบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถใช้เบ็ดเองได้นะโดยการกดที่สามขีดด้านล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีคำว่าตกปลาอยู่เห็นไหมแค่นี้นะครับผมแล้วก็จะมาเข้าโหมดตกปลาได้แล้วหรืออีกวิธีนึงนะครับผมก็คือให้เราเข้ามาที่คำว่าสุขภาพตรงนี้นะในมือถือก็เข้าเหมือนกันเลยนะทุกคนแล้วทีนี้เราก็มากดที่คำว่า เครื่องมือพกพานะครับมันก็จะมีคำว่าตกปลาให้เหมือนกันนะก็กดเข้ามาได้เลยเห็นไหมก็จะเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เราก็มาเลือกเหยื่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเหยื่อที่เราจะใช้ก็คือเหยื่ออันนี้เนาะแบบปลากินไม่เลือกนะครับเบ็ดก็จะมีบอกด้วยว่าตอนนี้ความทนทานมันเหลือเท่าไหร่นะครับถ้าความทนทานเหลือศูนย์เบ็ดก็จะพังนะเราก็ต้องไปคราฟใหม่นะครับส่วนการตกปลาแบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับจะปลดล็อกก็ต่อเมื่ออาชีพตกปลาเราถึงเลเวลห้าแล้วนั่นเองในช่วงแรกเราก็กดตกเองไปก่อนนะครับพอถึงเลเวลห้าแล้วเนี่ยเราค่อยมาใช้แบบอัตโนมัตินะมันก็จะสะดวกสบายมากๆนะครับโอเคทีนี้ผมก็จะตกปลาแบบ auto เลยนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเหยื่อสามสิบอันเนี่ยผมจะได้ปลาอายุมากี่ตัวนะครับซึ่งในระหว่างนี้ก็สามารถเช็คได้เลยนะครับปลาอายุเนี่ยเราได้จากการตกปลาแบบปกติเนาะคือเราอย่าไปตกปลาในตรงที่มันเป็นน้ำวนนะทุกคนไม่งั้นโอกาสได้ปลาอายุเนี่ยมันก็จะน้อยไปอีกนะครับผมโอเคนะครับพอปลามันดึงแล้วนะครับผมเราก็จะได้ปลามาแล้วนี่ไงทุกคนเห็นไหมตกตัวแรกก็ได้แล้วนะครับผมคือแบบมันง่ายมากเลยนะครับเอาจริงๆถ้าเพื่อนๆใช้เหยื่อถูกเนาะแต่ว่าที่ส่วนใหญ่ตกไม่ได้กันเนี่ยก็เพราะว่าไอ้คู่มือตรงนี้นี่แหละไอ้ไอ้ quest เจ้าปัญหานี่แหละมันดันบอกมั่วนะครับเป็น quest ทั้งทีอ่ะแต่ว่าไปหลอกคนเล่นให้ไปใช้เหยื่อแบบอื่นนะครับผมแล้วมันจะตกได้ได้ไงถูกไหมฮะเขาอาจจะแปลผิดหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้แล้วทีนี้เพื่อนๆก็ตกปลาไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าเลเวลอาชีพมันจะตันในแต่ละวันนะครับถ้าตันแล้วเพื่อนๆอยากจะไปตกเพิ่มหรือว่าอยากไปทำอย่างอื่นแค่นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีเทคนิคอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ